นางเป็ดบังไว้
อยู่รอเร็วดิ
เมื่อยเหรออ้วนเดี๋ยวนวดให้
เออเมื่อยเมื่อยเมื่อย
มันไม่มีทางกดชนะหรอก อ้วนอย่าขำดิเบาๆ
สีม่วงกดไม่ลงเลยครับผม
นักมายากลมาแล้วขอเรียนเชิญ
เอ้าเดินชนทำไมอะ
ใส่แว่นดำ
ไอ้แปงอันนี้เองมีตังค์ปะวะ
มีดิเต็มเลย
เฮ้ยยาจกมากเลยอ่ะไม่อยากคบแล้วเพื่อนแบบเนี้ย
ดีเลยคุณต๊อดอยากเลิกคบพอดีคนอย่างเองอ่ะ
ฟิตจัดอ้วนผอมจะไปขึ้นเวทีที่ไหนจ๊ะ
เขาก็ออกกำลังกายไง ดูชั้นไขมันที่พุงตัวเองสิน่ะ
เขาเรียกห่วงยางส่วนตัวเว้ยเวลาจมน้ำข้าจะได้ลอยขึ้นมาได้
เหรอ
เองทำอะไรอ่ะ
ออกกาย
ผมว่านะครับพวกเราอ่ะต้องรับสมัครคนเข้าแก๊งเพิ่ม
เองนี่ก็พูดตลกใครเขาจะเข้ามามีหัวหน้าอย่างต๊อดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันที่สถานีตำรวจ
เองจะฟ้องข้าเหรอ
เออดิหมิ่นประมาท พูดมั่วซั่ว
พร้อมเป็นคู่ซ้อมไม่ทีนะ
ได้ อุ้ยอุ้ย
จะอุ้ยอะไรเอาดีๆดิ อืม
ทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้
ไม่เป็นไรหรอกนะ
ยังยังยังไม่หยุดอีก
เบื่อเองจริงๆว่ะต๊อด อ้าว
เฮ้ย
เดินดูบ้างดิเฮ้ย
แล้วจะหยุดทำเพื่อ
ข้างหน้าเองเห็นไหม
นนนนนนเรามีตังค์ซื้อข้าวกินแล้วครับ
ทำไมอ่ะใครเขาทำตังหล่นไว้หรอ
เราเป็นแก๊งไถเงิน
เองไม่เห็นเหรอเด็กเกรียนอะ หวาน เฮ้ยเองยืนทำไรอะ
อ้าวแป๋งเอ็งมาทำอะไรอ่ะ
นี่แก๊งสามแสบเลยนะเว้ยเอามาสิบบาท
เฮ้ยสิบบาทจะไปพออะไร
เอามาสิบห้าบาท
นี่ก็อีกตัวนึง
เฮ้ยเพื่อนมีเรื่องไปแล้ว
เฮ้ยเอามา
เฮ้ยทำอะไรเพื่อนเรา
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก่งกล้าแก๋วขนาดนี้เลยเหรอ
เออดีแล้วอ้วนจัดการพวกมันทีดิ
เออไม่อะเราไม่กล้า
สวยแล้วให้สาวคนนั้นไปหาคู่ซ้อมไปซะนานเลย
เอ็งมองหาใคร
หาตัวช่วยดิ
แล้วทำไมพวกมันไม่ไปเอาเองใช้คนสวยเดินเฉย เฮ้ยหลบทางหน่อยดิ
เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยอยากได้ตังค์แข่งเกมกันหน่อยไหมล่ะ
เออเจอกันปะ
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยพวกเราของมึงคือ
เฮ้ย calm down calm down
กติกานะเว้ย ลงว่าไป
ถ้าเอ็งต่อยตัวเนี้ยล้มอ่ะเอาเงินไป
เฮ้ยอย่าขึ้นบ่อยสิ
ถ้าพวกเองพิชิตเจ้าโยกเยกนี้ได้ข้าให้ร้อยหนึ่ง
ใช่ ตอนเอ็งไม่มีสมองชอบใช้กำลังอ่ะจัดไป
นี่ชมหรือด่า
เฮ้ยขอร้องอย่าลีลา
ลีลาด
โลเล
พร้อมแล้วนะ
มันทำอะไรอ่ะ
มันลำอยู่
แล้วท่านี้มันทำอะไรอะครับ
มันจะยิงนู มันจะเหนียวไกลแล้ว
เป็นยังไงตายเรียบ
เออแล้วทำไมคุณไม่ต่อยสักทีอ่ะ
เออตอดทำไมไม่ต่อยอ่ะ โอ้ยเอ็งก็ต่อยโยกเยกดี
เอาลูกเพี้ยสลบแล้ว
นับดิ
หนึ่งสองเจ็ดแปดเก้าสิบ
แป้งนางเป็ดแพ้
เย้ ตอดชนะ
ชนะอะไรโยกเยกไม่ลง
เออว่ะ
มันล้มยังเฮ้ยยังตั้งอยู่เลย
ยังเป็ดตื่นมีเรื่องไหนไหนมันอยู่ไหน เมื่อกี้ข้าสลบไปได้ยังไงมาวูบเดียวแล้วหลับเลย
เอ็งนอนน้อยไง
เอออาจจะเป็นไปได้
ผมจะต่อยแล้วนะครับ
เออสักทีสิโชว์ไป
มันไม่ล้มอะครับ
เอ็งก็ต่อยแรงๆดีให้ครั้งเดียวนะ
ครับผม
เป็ดหลับอีกแล้ว
แปดเก้าสิบ
หลับสบาย
เฮ้ยมันจะยากตรงไหนต่อยยังไงไม่ล้ม
เก่งนะก็ต่อยดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ล้มว่ะขออีกที
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเลย
หลับสบาย
เฮ้ย ยอมแพ้ว่ะต่อยไม่ลงสักทีไปกลับ
พวกโง่มันคือตุ๊กตาลมลุก
แล้วเมื่อไหร่มันจะตื่นนะ
เฮ้ยคาใจพวกเราแพ้มันได้ยังไง
หรือว่าพวกมันโกง
มันไม่โกงหรอกครับ มันให้เราต่อยก่อนไง
แต่ตุ๊กตามันไม่ล้มนะ ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้กับตอสเลย
เฮ้ย บ่อยครั้งปาเป้างานวัดเองยังปาไม่ถูกเลย
ตุ๊กตาสิบห้าตัวเองจำไม่ได้เหรอ
ที่ไหน
ในฝัน หลบได้เว้ย
no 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 no
เองจะนออะไรเด้ง
มีเด็กให้ถ่ายตังค์อีกแล้วครับ
ไหนมันอยู่มองไหนแก๊งเดิมหรือเปล่า
แก๊งเดิม
พวกนี้มันรู้มาก
ก็อย่าไปกลัวดิครับ คนอย่างเด้งอ่ะ ไม่เคยกลัวใครเว้ย ลุย
ไป
ยูฮูบุก
ต่อไปนี้เป็นการพบกันระหว่างริ้วล้อแอนน้องสาม
เฮ้ยไวดี้อยากลงแข่งขันมั่ง
ใจเย็นๆนักกีฬา
เพิ่มความเข้มข้น แพ้เลี้ยงน้ำนะเว้ย
ก็มาดิคะ
จ้ะ
เฮ้ย เอ็งไม่เกี่ยว พร้อมนะกติกา
ใช้หนึ่งนิ้วกด Pop It เริ่ม
เย้เสร็จนานแล้วเว้ย
ขี้โกงอ่ะ เอ็งเอาอะไรไหมค่ะ กดแล้วเด้งกดแล้วเด้งโหแพ้ได้ไงอ่ะ กดแล้วมันเด้งอ่ะ อยากรู้ก็ไปถามป้าเมาดิ
ต่อไปเป็นการพบกันระหว่างเป็ดและโล
เฮ้ย แพ้เลี้ยงอะไรดีอะ
ไม่มีตังค์
เออ ดีว่ะเฮ้ย
ไม่เป็นไร ถ้าข้าแพ้จะเลี้ยง แต่ถ้าชนะเองไม่ต้อง
สุดยอด
สาม สอง หนึ่ง เริ่มแข่งขัน
ไม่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 ลงอ่ะ
เธอไปกดขามันไหมเรา กดปุ่มมันสี่ปัดโท มีหัวไว้กั้นหูจริง
ๆ ไม่ใช่ มีหูไว้ใส่แว่น
ยังจะมาเถียงอีก
ตามสัญญานะเว้ยแพ้เลี้ยง
หยุดนะเว้ยพวกเอง
มีอะไรอีกอ่ะ
กำลังหาคู่ต่อสู้อยู่พอดีเลย
พร้อมโชว์ไป
แต่เราต้องตุกติกนะ จะได้ชนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย ตอนมันซุบซิบอะไรกันอะจับตาดูให้ดีเลยนะ
เอ้ย อย่าโกงนะเว้ย เกมอะไรก็แล้วแต่
ใครจะไปทำแบบนั้น
แต่อย่าเผลอก็แล้วกัน
เอ้ยอ้วนพูดอะไร
แฟร์ๆดิเล่นเกมอะ
แข่งกด Pop It ย่าปะได้จัดไป
นางเป็ดบังไว้
ยูโรเร็วดิ
เมื่อยเหรออ้วนเดี๋ยวนวดให้
เออเมื่อยเมื่อยเมื่อย
เฮ้ย มันทำอะไรกันน่ะ
เอ้ย เรานั่งดูอยู่ มันไม่กล้าทำอะไรหรอก
ผมขอแข่งก่อนเลย กู้น่ะ
เองจะกู้หน้าหรือแก้ผ้า ฮะเด้ง
น่าจะเป็นอันหลังว่ะ
พวกคุณนี่ลบหลู่ผมอย่างแรงนะ คอยดูกันแล้วกัน
มันไม่มีทางกดชนะหรอก อ้วนอย่าขำดิเบา
คุณพร้อม คุณพร้อมไหม ผมถามคุณน่ะ พร้อมไหม
เฮ้ย พูดอะไรแบบนั้น พร้อมมาตั้งแต่ในมุ้งแล้ว
จริงเหรอ
เออ อย่าถามเยอะ เตรียมมุกมาแค่นี้
เรียบร้อยนะอ้วน
อืม เป็นไปตามแผน
ขี้โกงเหรอ จะพูดมากทำไมเนี่ย
เฮ้ย พูดอะไรโกงอะไร
อ๋อนางเป็ดมันขี้เหม็น
อย่าให้รู้นะเว้ย
กติกานิ้วเดียวกด สาม สอง หนึ่ง battle
เย้
เย้
สีม่วงกดไม่ลงเลยครับผม
หมดเวลาเองแพ้ ขอเชิญออกไปข้างนอก ทำไมมันกดไม่ลงอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ มันแข็งมาก
โกงเหรอ
เชิญกลับไปได้แล้ว แก๊งพวกเราไม่เคยโกง ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ย ใช่ดิ
ใช่ รู้แพ้รู้ชนะนะเว้ย
กฎกติกา
หัดรักษามั่ง
เป็นเพราะฝีมือของชายกายเก่ง
ใช่
ผมว่าพวกมันต้องโกงแน่ๆเลยครับ
โกงยังไง
กาเพอเด้งขายขี้หน้าว่ะ
เออ
ไม่ได้นะ พวกขี้โกงโกงอะไร
เช็คผลงานหน่อยดี จะกดลงได้ยังไง ระวังกับดักไว้อยู่
ขี้โกงนี่นึกว่าใช้ฝีมือ
เขาเรียกว่าใช้กลอุบายอะ
ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของชายกายเล่นเกมเก่ง
เก่งคนเดียวแหละ
ไม่รู้ดิของมันเก่ง
ถ้าผมเจอพวกมันอีกรอบนะ ไม่ยอมแน่ๆ ใช่ไหม คุณต๊อดคุณแปง ใช่ป่ะครับ ทำไมพวกคุณไม่ตอบผมอ่ะ
เซ็งตั้งแต่เมื่อกี้แหละ
เกมดอยๆ เองยังแพ้เด็กเลย ออกจากแก๊งไม่เด้ง ถ้าทำไม่สำเร็จอีกรอบนึงนะ
อย่านะครับ อย่าปลดผม
จำเอาไว้โอกาสไม่ได้มีมาบ่อยมากนัก เฮ้ยซอสลามปามแล้ว
คนนะเว้ย ไม่ใช่ขี้กาก
ถ้าผมมีแว่นดำนะ ภารกิจอะสำเร็จแล้ว
ต้องปิดบังความชอบช้ำใส่แว่นดำปิดรักร้าว
เธอรู้บ้างหรือเปล่า
เฮ้ย รู้ดิ
ผมขาดแค่แว่นดำอย่างเดียว
เออ เดี๋ยวไปหามาให้
บริการเดิน อุ้ยเดี๋ยวใช้โปรแกรมตัดต่อก็ได้
เฮ้ยหยุด ขอแว่นให้เพื่อนคะได้ปะ
โอ้อยากได้ก็ต้องใช้ฝีมือกันหน่อย
โอ้โห
ของบอสของบอส ว่าใหม่อีกทีสิ
อยากได้แว่นดำ
โอ้โหมุกจิ้มตาต้องเล่นซะแล้วทางมันมาน่ะ
อย่างกระจอกเลย
สงสัยวันนี้บอสคงโดนไถตังเบิกตัวนักมายากล ขอเล่นอีกทีขอเล่นอีกทีทางบ้านชอบ เบิกตัวนักมายากลขอเลี้ยงช่อง
โอ้ยสะดุดอะไร
แต่ใส่แว่นดำมองไม่เห็น
นักมายากลมาแล้วขอเรียนเชิญ อ้าวเดินชนทำไมอะ
ใส่แว่นดำ
เอาแว่นมาซะโดยดีหรือไม่อย่างนั้นเอาตังมา
อย่าตบ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกเว้ยเจ้าหนู
เฮ้ยนี่มันนักมายากลหรือมาเฟียเนี่ย
นักมายากลอย่าไปกลัว
ถึงข้าจะเล่นกลได้เอามือลงดิ ข้าก็เสกให้พวกเองตัวจิ๋วได้นะเว้ย
ลอตเตอรี่ขายไง
เอออยากเสี่ยงดวงว่ะ อ่ะขายไง
อ่ะเลือกเลยใบละแปดสิบบาท
เฮ้ยจะบ้าเลย ต้องเจอของจริงซะแล้วมั้งเฮ้ยนี่ก็วางจังเลยไม่รู้ไปเมื่อยมาจากไหน อยากเจอเหรอเสกทุกอย่างให้เป็นของจิ๋ว
อยากโดนเหรอ
อืมอย่าตบยุงมันไม่มี
บ้าบอจริงเชียวผมไม่เชื่อหรอกครับ
แน่จริงเสกแว่นบอสให้เล็กดิ
ไม่ใช่เรื่องยากเฮ้ยแบงค์พันล่วง
ไหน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 ไปไงอะ
แล้วทำไมเอ็งไม่แก่เราส่งมาแบบนี้มันหยิบยาก
ไหนวะ อยู่ไหนวะช่วงนี้ยิ่งขายแพงอยู่
พันหนึ่งเลยนะเว้ยน้องเป็ดช่วยหาแล้ว
เอ็งแก่ดี
มองมองไม่เห็น
อ่ะได้ละ
กาสยะกาสยะ
อีหยังวะ
โอ้ยหมายถึงว่าแกะเสร็จยังกาสยะ
อ่ะแกะเสร็จแล้ว
เยี่ยมดีจริงๆเลยค่ะเดียนพ้นจากความมืดมิดแล้ว
เพื่อนฉันแต่คนนี่บ้าบอกกันจริงเชียว กือบอดีกือบอดี
สบายดี
โอ้ยอะไรเนี่ยเก็บไปดิ อ่ะเอาไปใส่เนียนๆหน่อย
เดียนต้องมือมิดอีกแล้วเหรอคะ ใส่ได้แล้วค่ะตาเดียว
ไหนไม่เห็นมีเลยเฮ้ยมันร่วงไปแล้วอ่ะโทษที เฮ้ยอย่าทำตัวลุกลิก หนึ่งหนึ่งดิ
อะไร
โอ้ยนิ่งๆดิ
อ๋อ
ไหนอะเฮ้ยเสกแว่นจิ๋ว
นั่นไง หนาวมีหนาว
เหงื่อชุ่มเลยพูดอะไรของมัน เฮ้ยจริงเหรอ
มันเสกของทุกอย่างให้เล็กลงได้
ตอดไม่เชื่อหรอก
เอ็งเอาไปเบิ้ง เอ็งเห็นบอแว่นจิ๋ว
เมื่อเทียบกับแว่นตอดแล้วนั้น มันช่างต่างกันอย่างสิ้นเชิง
เฮ้ยมันเล็กจริงอะ
จริงดิเอ็งมาดู
เฮ้ยเล็กจริงอะแว่นจิ๋ว
สิบปากว่าไม่เท่ามือครับขอเด้งดูหน่อย เฮ้ยนี่มันวิวเจน
วิวเจนอะไรของเอง
แว่นจิ๋วแฮ่
ถ้าไม่อยากโดนเสกเป็นตัวจิ๋วใส่หัวไป ไม่ใช่พวกเอง ส่วนแว่นจิ๋วนั้นข้าให้เป็นที่ระลึก
ที่ระลึก
โอ้ยอย่านะครับเจ๊อย่าเสกพวกเราตัวจิ๋ว
โอ้ยข้าแค่แกล้ง
อ้าวเหรอ
เฮ้ยอย่าดึงดิ
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
เอาตัวรอดจากแก๊งไถเงินตอนที่แปด
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครใส่วิกผมสีชมพู
ใครอะใครนะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ